สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะ เรื่องเอกสารราชการไทยนี่เอ่อบางทีก็ดูซับซ้อนนะคะ แต่จริง ๆ แล้วมันมีระบบมีกฎเกณฑ์ของมันอยู่ ซึ่งสำคัญมากเลยนะคะ ที่จะทำให้การทำงานภาครัฐเนี่ยเป็นไปในทิศทางเดียวกัน วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันถึงแก่นของระบบนี้กันค่ะ
ใช่แล้วครับ เราจะมาคุยกันเรื่อง ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานสารบรรณพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก รวมถึงฉบับแก้ไขต่างๆ ด้วยนะครับ เรียกว่าเป็นเหมือนคู่มือหลักของการทำเอกสารราชการเลย ข้อมูลที่เราจะใช้คุยกันวันนี้ก็มาจากตัวระเบียบฉบับเต็มๆเลยครับ รวมฉบับล่าสุดปี หกสี่ ด้วย แล้วก็มีอีกแหล่งหนึ่งคือชุดข้อสอบตัวอย่าง หนึ่งร้อย ข้อสอบงานสารบรรณครับ อันนี้จะช่วยให้เห็นภาพว่าเขาทดสอบความเข้าใจกันยังไง เป้าหมายวันนี้ของเรานะครับ ก็คืออยากทำความเข้าใจที่มา ความสำคัญของระเบียบนี้ แล้วก็จะลองดูแนวข้อสอบ สิบ ข้อแรกกันครับ จะได้เห็นภาพชัดๆ ว่าเอาไปใช้จริง หรือเอาไปวัดผลกันยังไง
ใช่ครับ ระเบียบฉบับนี้สำคัญมากจริง ๆ ครับ เป็นเหมือนกรอบการทำงานพื้นฐานเลย ที่ทำให้เอกสารราชการไทยมีโครงสร้าง มีระบบแบบแผนเดียวกันหมด ซึ่งจำเป็นต่อประสิทธิภาพความน่าเชื่อถือของราชการเลยค่ะ เอาละค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะกล่องเรื่องนี้กันเลยนะคะทำไมต้องมีระเบียบฉบับปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นี้ขึ้นมาล่ะคะ เห็นในคำปรารภเขาบอกว่าเป็นการปรับปรุงของเก่าปี ศูนย์หก ให้ดีขึ้น
ถูกต้องครับ คือก่อนหน้าปี ยี่สิบหก เนี่ยเอ่อมันมีระเบียบย่อยๆ เกี่ยวกับเรื่องเอกสาร เรื่องการลงชื่ออะไรพวกนี้อยู่หลายฉบับเลยครับ พอมาถึงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เนี่ย ก็เลยหนึ่งยกเครื่องใหม่หมด ยกเลิกระเบียบเก่าไป สาม ฉบับเลยนะครับ ก็คือระเบียบงานสารบรรณปี สองห้าศูนย์หก แล้วก็มีระเบียบว่าด้วยการลงชื่อในหนังสือราชการอีก สอง ฉบับ คือปี ศูนย์เจ็ด กับปี สิบหก อันนี้อยู่ในข้อ สาม ของระเบียบใหม่เลยครับ จุดประสงค์หลักๆ ก็คือ รวบรวมให้เป็นฉบับเดียว ให้มันทันสมัยขึ้น เข้าใจง่ายขึ้น แล้วก็เป็นมาตรฐานเดียวกันหมดทุกหน่วยงานราชการจะได้ใช้เหมือนกันครับ
อ๋อ รวบให้เป็นมาตรฐานเดียวกันนี่เอง ฟังดูมีเหตุผลมากค่ะ แล้วคำว่างานสารบรรณที่เราได้ยินกันบ่อยๆ เนี่ยค่ะ ความหมายจริง ๆ มันครอบคลุมแค่ไหนคะ ฟังดูเป็นทางการจัง
สุดท้ายเลยคือการทำลายเมื่อเอกสารนั้นหมดความจำเป็นแล้ว เรียกว่าเป็นวงจรชีวิตทั้งหมดของเอกสารราชการเลยครับ
โห ครอบคลุมตั้งแต่เกิดจนทำลายเลยนะคะเนี่ย แล้วระเบียบนี้เขาใช้กับหน่วยงานไหนบ้างคะ
อันนี้ก็น่าสนใจครับ ข้อ สี่ เนี่ยบอกว่าใช้กับส่วนราชการ ซึ่งคำว่าส่วนราชการในนิยามข้อ หก นี้กว้างมากๆครับ คือรวมหมดเลย ทั้งกระทรวง ทบวง กรม หน่วยงานต่างๆ ทั้งส่วนกลาง ส่วนภูมิภาค ส่วนท้องถิ่น แม้แต่หน่วยงานไทยที่อยู่ในต่างประเทศ หรือพวกคณะกรรมการต่างๆ ที่ตั้งขึ้นมา ก็ต้องใช้ระเบียบนี้เหมือนกันครับ
โอ้โห งั้นก็แปลว่าแทบทุกหน่วยงานที่เกี่ยวกับรัฐต้องใช้มาตรฐานเดียวกันนี้หมดเลยสิคะ
ใช่ครับ เพื่อให้มันเป็นระบบเป็นแนวทางเดียวกัน ตรวจสอบย้อนกลับได้ แล้วเพื่อให้การบังคับใช้มันราบรื่นนะครับ ข้อ แปด ก็กำหนดให้ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี หรือปลัดสปนเนี่ยเป็นผู้รักษาการตามระเบียบนี้ คือมีอำนาจตีความวินิจฉัยปัญหาได้เลย ถ้ามีข้อสงสัยในการปฏิบัติ
อืม มีผู้รับผิดชอบหลักชัดเจน
ครับผม แล้วที่สำคัญคือระเบียบนี้มันไม่ได้หยุดแค่นั้นนะครับ มีการปรับปรุงมาเรื่อยๆ อย่างล่าสุดก็ฉบับที่ สี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อันนี้ออกมาเพื่อรองรับเรื่องอิเล็กทรอนิกส์โดยเฉพาะเลย มีการเพิ่มนิยามคำว่า ระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็หนังสืออิเล็กทรอนิกส์เข้าไปในข้อ หก ด้วย ก็สะท้อนว่าราชการก็พยายามปรับตัวเข้าสู่ยุคดิจิทัลมากขึ้น แต่ก็ยังอยู่บนพื้นฐานของระเบียบปี สองหก นี้แหละครับ
การปรับตัวสู่ดิจิทัลนี่สำคัญมากเลยนะคะ แสดงว่าโครงสร้างเดิมจากปี ยี่สิบหก ก็ยังแข็งแรงพอจะรองรับเทคโนโลยีใหม่ ๆ ได้ ทีนี้เพื่อให้เราเห็นภาพชัดขึ้นไปอีกว่ารายละเอียดพวกนี้มันสำคัญยังไง เราลองมาดูตัวอย่างแนวข้อสอบจากชุด ร้อย ข้อสอบงานสารบรรณกันหน่อยดีไหมคะ สัก สิบ ข้อแรก
ดีเลยครับ การดูแนวข้อสอบเนี่ยจะช่วยให้เราจับประเด็นได้ว่าส่วนไหนที่เขามักจะเน้นถาม แล้วเราต้องจำรายละเอียดตรงไหนเป็นพิเศษบ้างครับ
โอเคค่ะ งั้นมาเริ่มกันเลย ข้อแรก ๆ นี่มักจะถามเพื่อนผ่านมาก ๆ เลยนะคะ อย่างข้อ หนึ่ง ถามตรงๆ เลย ระเบียบปี สองห้าสองหก มีผลบังคับใช้เมื่อไหร่ ตัวเลือกก็มี หนึ่ง มกราหนึ่ง พฤษภา หนึ่ง มิถุนาหนึ่ง กรกฎาคม สองห้าสองหก ค่ะ
ข้อนี้ง่าย ๆ เลยครับ ตอบ หนึ่ง มิถุนาสองห้าสองหก อันเนี้ยดูได้จากข้อ สอง ของตัวระเบียบเลยครับ เขียนไว้ชัดเจน เป็นข้อมูลพื้นฐานที่ต้องรู้ครับผม
ค่ะ จุดเริ่มต้นสำคัญแล้วก็ต้องรู้ด้วยว่ามาแทนที่อะไรใช่ไหมคะ ข้อ สอง เลยถามต่อว่าระเบียบปี สองห้าสองหก ยกเลิกระเบียบเก่าฉบับไหนบ้าง ตัวเลือกก็มีแบบยกเลิกฉบับเดียว สอง ฉบับหรือ สาม ฉบับ
ใช่ครับ ข้อนี้ก็ตอบงอ คือยกเลิก สาม ฉบับ อย่างที่เราคุยกันไปตอนแรกเลย คือระเบียบปี ศูนย์หก แล้วก็ระเบียบลงชื่อปี ศูนย์เจ็ด กับปี หนึ่งหก อันนี้อยู่ในข้อ สาม ครับ การรู้ว่ามันรวบรวมอะไรมาบ้าง ก็ช่วยให้เข้าใจที่มาที่ไปของการเปลี่ยนแปลงครั้งนั้นครับ
ถามความหมายของงานสารบรรณตัวเลือกก็จะไล่ระดับความครอบคลุมไปค่ะ ตั้งแต่แค่จัดทำรับส่งไปจนถึงครบวงจรเลย
ข้อนี้ต้องเลือกตัวเลือกที่ครอบคลุมที่สุดครับ คืององูที่บอกว่าตั้งแต่จัดทำรับส่ง เก็บรักษา ยืมจนถึงทำลาย ย้ำอีกทีนะครับ นิยามในข้อ หก เนี่ยกว้างมาก ครอบคลุมทั้งวงจรชีวิตเอกสารเลย เข้าใจนิยามให้ถูกนี่สำคัญมากๆครับ เป็นพื้นฐานเลย
ค่ะ พอพูดถึงนิยามก็ต้องมาถึงคำสำคัญในยุคนี้เลย ข้อ สี่ ถามความหมายหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ตัวเลือกก็มีทั้งหนังสือที่ทำด้วยคอมพิวเตอร์ ส่งผ่านอีเมล หรือที่อยู่ในระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์
อ่า ข้อนี้ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับคำตอบที่ถูกต้องคือคอครับ ต้องเป็นหนังสือราชการที่จัดทำรับส่งหรือเก็บรักษาด้วยระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์ นี่คือนิยามจากข้อ หก ที่ปรับปรุงเพิ่มเข้ามา คือมันไม่ใช่แค่ไฟล์เอกสารธรรมดา แต่ต้องอยู่ในระบบที่ได้มาตรฐานด้วย เพื่อให้มันน่าเชื่อถือ เทียบเท่าเอกสารกระดาษในทางราชการนะครับ
อ๋อ ต้องอยู่ในระบบที่รองรับด้วยชัดเจนค่ะ ต่อไปเป็นเรื่องอำนาจหน้าที่ข้อ ห้า ถามว่าใครคือผู้รักษาการตามระเบียบนี้คะ ตัวเลือกมีนายก เลขาครม หัวหน้าส่วนราชการ แล้วก็ปลัดสปนค่ะ
ข้อนี้ตอบงอปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีครับผม ตามที่ระบุในข้อ แปด ซึ่งท่านก็มีอำนาจตีความวินิจฉัยปัญหาได้ด้วยทำให้มีคนดูแลหลัดให้การใช้ระเบียบเป็นไปในแนวทางเดียวกัน
ค่ะ ทีนี้มีสถานการณ์หนึ่งน่าสนใจค่ะ ข้อ หก ถามว่าถ้าเกิดมีกฎหมายหรือระเบียบอื่น โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับความมั่นคงหรือความลับกำหนดวิธีปฏิบัติเรื่องเอกสารไว้ต่างออกไป เราต้องยึดถืออะไรคะ ตัวเลือกมี ยึดระเบียบสารบรรณตกลงกับผู้รักษาการเอง ปฏิบัติตามกฎหมายหรือระเบียบเฉพาะนั้น หรือว่ารอครมพิจารณา
ข้อนี้เป็นประเด็นที่ต้องเข้าใจหลักการเลยครับคำตอบคือคอครับ ให้ถือปฏิบัติตามกฎหมายหรือระเบียบว่าด้วยการนั้นๆ เหตุผลอยู่ในข้อ ห้า ของระเบียบครับ มันแสดงหลักการว่าระเบียบงานสารบรรณเนี่ยเป็นระเบียบปฏิบัติทั่วไป แต่จะไปอยู่เหนือกฎหมายหรือระเบียบเฉพาะทางที่สำคัญกว่า อย่างเรื่องความมั่นคง ความลับไม่ได้ กฎหมายหรือระเบียบเฉพาะพวกนั้นต้องมาก่อนเสมอครับ
อ๋อ เข้าใจหลักการเรื่องลำดับความสำคัญแล้วค่ะ กลับมาที่ขอบเขตการบังคับใช้อีกที ข้อ เจ็ด ถามย้ำเรื่องความหมายส่วนราชการว่าครอบคลุมแค่ไหน ตัวเลือกก็แจกแจงประเภทหน่วยงานต่างๆมา แล้วก็มีงอถูกทุกข้อ
ข้อนี้ก็ตอบงอถูกทุกข้ออีกแล้วครับ เพราะอย่างที่คุยกันไป นิยามส่วนราชการในข้อ หก นี้มันกว้างจริง ๆ ครับ ครอบคลุมทุกประเภทหน่วยงานราชการในตัวเลือกกขคเลย เพื่อให้ใช้มาตรฐานเดียวกันอย่างทั่วถึงครับ
แล้วพวกคำอธิบายที่อยู่ท้ายระเบียบล่ะคะ มันมีสถานะทางกฎหมายแค่ไหน ข้อ แปด ถามเรื่องนี้ค่ะ ตัวเลือกก็มีตั้งแต่เป็นแค่ข้อมูลประกอบ ไม่บังคับ เป็นส่วนประกอบและแนวทางปฏิบัติ หรือต้องรออนุมัติเพิ่ม
คำตอบคือคอครับ ให้ถือว่าเป็นส่วนประกอบที่ใช้ในงานสารบรรณและให้ใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติ อันนี้ข้อ เจ็ด ของระเบียบบอกไว้แบบนั้นเลย แสดงว่าคำอธิบายท้ายระเบียบก็สำคัญนะครับ ไม่ใช่แค่ส่วนเสริมเฉยๆ แต่เป็นเครื่องมือช่วยให้เข้าใจ และปฏิบัติตามได้ชัดเจนขึ้น
อืม เป็นแนวทางปฏิบัตินั่นเอง มาถึงคำถามเกี่ยวกับหัวใจสำคัญอีกอย่าง คือ หนังสือราชการค่ะ ข้อ เก้า ถามว่าเอกสารแบบไหนบ้างที่ถือเป็นหนังสือราชการ ตัวเลือกก็แจกแจงมาเยอะเลยค่ะ ทั้งหนังสือติดต่อภายในภายนอก เอกสารตามกฎหมาย ข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์
ข้อนี้ก็ต้องตอบงอถูกทุกข้ออีกเช่นกันครับผม เพราะว่านิยามหนังสือราชการในข้อ เก้า เนี่ยกว้างมากจริง ๆ ครับ ไล่ตั้งแต่ เก้าจุดหนึ่ง ถึง เก้าจุดหก เลย มันครอบคลุมเอกสารทุกประเภทที่ใช้ในการทำงานราชการ หรือที่ราชการทำขึ้นเป็นหลักฐาน ไม่ว่าจะเป็นหนังสือโต้ตอบ เอกสารภายใน บันทึกข้อความ หรือแม้แต่ข้อมูลจากระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่เข้าเงื่อนไขครับ
กว้างมากจริง ๆ ค่ะ งั้นปิดท้าย สิบ ข้อแรกด้วยข้อ สิบ ที่ถามถึงโครงสร้างพื้นฐานเลย ว่าไอ้หนังสือราชการที่ว่ากว้างๆ เนี่ย มันแบ่งออกเป็นกี่ชนิดหลักๆ ค่ะ ตัวเลือกมี ห้า หก เจ็ด แปด ชนิดค่ะ
เบียบเนี่ยเขาจำแนกประเภทหนังสือราชการหลักๆ ไว้ หก อย่างครับ คือ หนึ่ง. หนังสือภายนอก อันนี้ใช้ติดต่อหน่วยงานอื่น หรือคนนอก สอง. หนังสือภายใน อันนี้ใช้คุยกันเองในกระทรวงกรม หรือจังหวัดเดียวกัน สาม. หนังสือประทับตรา อันนี้ใช้แทนการลงชื่อในเรื่องที่ไม่สำคัญมาก สี่. หนังสือสั่งการ พวกคำสั่ง ระเบียบ ข้อบังคับ ห้า. หนังสือประชาสัมพันธ์ ก็พวกประกาศแถลงการข่าวต่างๆ และ หก. หนังสือที่เจ้าหน้าที่ทำขึ้นหรือรับไว้เป็นหลักฐานในราชการ เช่น หนังสือรับรอง รายงานการประชุม บันทึกต่างๆ ครับ การเข้าใจโครงสร้าง หก ชนิดนี้ เป็นกุญแจสำคัญเลยครับ ที่จะทำให้เราเลือกใช้แบบฟอร์มเอกสารได้ถูกต้องตามระเบียบครับ
ค่ะ พอได้เห็นภาพรวมทั้งที่มาความสำคัญ แล้วก็ลองดูแนวคำถาม สิบ ข้อแรกแบบนี้แล้ว ก็รู้สึกว่าระเบียบงานสารบรรณนี่มีรายละเอียดที่ต้องใส่ใจเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ก็ดูมีเหตุผล มีความเชื่อมโยงกันอยู่
ใช่ครับ พอสรุปภาพรวมจากที่เราคุยกันมา แล้วก็ดูจากตัวอย่างข้อสอบเนี่ย จะเห็นเลยว่าระเบียบนี้มีเป้าหมายชัดเจน คือสร้างมาตรฐานกลางในการจัดการเอกสาร ให้เหมือนกันทั้งระบบราชการไทย แล้วก็พยายามปรับตัวให้ทันสมัยตลอดเวลา ขอบเขตการใช้ก็กว้างมาก แล้วการเข้าใจนิยามคำเฉพาะต่างๆ เช่น งานสารบรรณหนังสือราชการแต่ละประเภท รวมถึงเรื่องอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเป็นพื้นฐานสำคัญมาก การรู้ว่าใครรับผิดชอบ ปลัดสพน หรือหลักการเวลาไปเจอกฎหมายอื่นก็จำเป็น ข้อสอบที่เราดูไปก็เน้นวัดความเข้าใจในรายละเอียดพวกนี้แหละครับ ทั้งโครงสร้างทั้งนิยาม
อืม ค่ะ
ซึ่งถ้าเรามองภาพใหญ่ขึ้นไปอีกนิดนะครับ การมีระบบเอกสารที่เป็นมาตรฐานเดียวกันแบบนี้เนี่ย มันส่งผลต่อประสิทธิภาพ ความโปร่งใส ความน่าเชื่อถือของการทำงานภาครัฐโดยตรงเลยนะครับ การเข้าใจกลไกพื้นฐานตรงนี้ก็เลยจำเป็น ไม่ใช่แค่สำหรับคนที่ต้องไปสอบนะครับ แต่สำหรับทุกคนเลยที่ต้องติดต่อหรือทำงานเกี่ยวข้องกับระบบราชการ
เห็นด้วยเลยค่ะ และนี่ก็เป็นแค่การเริ่มต้นทำความเข้าใจจาก สิบ ข้อแรกเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่เอ่อต้องการจะศึกษาให้ลึกซึ้งกว่านี้ หรือว่ากำลังเตรียมตัวสอบ ที่ต้องใช้ความรู้เรื่องนี้โดยตรง การฝึกทำข้อสอบเยอะๆ เป็นเรื่องสำคัญมากเลยค่ะ ซึ่งชุดข้อสอบร้อยข้อสอบงานสารบรรณที่เรายกตัวอย่างมาเนี่ยเขาก็มีให้ฝึกทำครบทั้งร้อยข้อเลยนะคะ พร้อมเฉลยละเอียดด้วย อยู่ในรูปแบบ E-Book สามารถหาซื้อได้แล้ววันนี้ตามช่องทางออนไลน์ทั่วไปเลยค่ะ การได้ฝึกทำข้อสอบเยอะๆ เนี่ย จะช่วยให้เราจำหลักการ แล้วก็เอาไปปรับใช้ได้แม่นยำขึ้นนะคะ
ครับผมมีประเด็นหนึ่งที่อยากจะฝากให้ไปลองคิดต่อกันดูนะครับ คือนอกเหนือจากการทำความเข้าใจตัวบทระเบียบ หรือการตอบข้อสอบให้ได้แล้วเนี่ย สิ่งที่อยากจะท้าทายกว่าในโลกการทำงานจริง ๆ ก็คือ เจตนารมณ์ของระเบียบนี้ ที่เขาต้องการให้การสื่อสารภาครัฐมันชัดเจน มีประสิทธิภาพตรวจสอบได้เนี่ยมันถูกนำไปปฏิบัติจริงในแต่ละหน่วยงานได้ดีแค่ไหน แล้วการปรับไปใช้ระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์ที่เราเห็นการแก้ไขในระเบียบนี้มันช่วยให้บรรลุเจตนารมณ์นั้นได้จริงหรือเปล่า หรือมันอาจจะสร้างความท้าทายใหม่ ๆ ขึ้นมาแทน อันนี้เป็นคำถามที่อาจจะต้องมองลึกลงไปกว่าแค่ตัวระเบียบ เพื่อให้เข้าใจภาพรวมของระบบราชการไทยจริง ๆ ครับ
โอ้โห เป็นคำถามชวนคิดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ ทำให้เห็นว่าการเข้าใจระเบียบนี้ไม่ใช่เรื่องท่องจำเนาะ แต่เป็นการทำความเข้าใจกลไกการทำงานของรัฐจริง ๆ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับการเจาะลึกเรื่องระเบียบงานสารบรรณ หวังว่าเนื้อหาจะเป็นประโยชน์แล้วก็ให้มุมมองใหม่ ๆ กับคุณผู้ฟังนะคะ แล้วพบกันใหม่ในการเจาะลึกครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ